อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงก่อนว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะทำอะไร ผมให้ดูปลายทางนิดนึงก่อน คุณจะได้รู้สึกว่า เออมันน่าทำอะไร เดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำให้ดูตั้งแต่ต้นเลย นะครับ เราก็จะได้เห็นว่าแบบทำอะไร ผมก็จะนั่งโค้ดไปพร้อมกับเล่าเนี่ยแหละ ก็โอเค อันนี้เราไปเอาตัวอักษรมาเนาะ อันนี้ก็ตัวอักษรอังกฤษตัวเล็ก นะฮะ แล้วเราก็เอาตัวอักษรไทยมา ตัวอักษรไทยก็เอามาจาก library PyThaiNLP นะครับ ก็มันก็มี list character มา แล้วก็มาบวก แล้วก็มาทำนะครับ แล้วก็สุ่มมา 20 ประโยค ประโยคละ100ตัวอักษรก็ได้ภาษาขอมมา ไม่ใช่ภาษาขอมภาษา ได้ภาษาที่อ่านอะไรไม่รู้เรื่องเลย ดูไม่เป็นมนุษย์มนาเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะทำ2โมเดลแบบ basic นะครับ โมเดลแรกก็คือว่า เราทำไงมันเหมือนภาษาจริงมากขึ้นเนาะ เราก็ต้องมีตัวอย่างภาษาจริงให้มัน หรือไม่เราก็ต้องมีความฉลาดว่าอ๋อต้องเขียนแบบนี้ แต่ว่าเราไม่มีความฉลาดใดๆ เราพยายามจะสร้างของจากข้อมูลที่เรามี นะฮะ โอเค สร้างยังไงล่ะ ก็ผมมี Database อยู่นะครับ ผมก็ไปโหลดมาจากไอ้ Dataset Thai wiki Dataset เนี่ย ซึ่ง dump มาใหญ่ใหญ่จัดเลยครับ แล้วผมตัดมาแค่ คือผมก็มา clean นิดหน่อย คุณไม่ต้องรู้หรอก clean ไง แต่ว่ามันมาจากวิกิ เนาะ ก็ไทย PyNLP ไทย py อะไรเนี่ยมันก็เขาก็ไป dump มานะผมก็มาตัดเอามาแค่ประมาณแสนบรรทัดแรกของ dump ที่เขามีเนาะ แล้วผมก็มาทำ สิ่งแรกที่เราทำได้ที่มันทำให้ตรงนี้มันเหมือนภาษามนุษย์ได้อะคือเราก็มานั่งหาว่าตัวอักษรแต่ละตัวมีความถี่หรือความน่าจะเป็นที่มันปรากฏเท่าไหร่ เช่น กอไก่มันควรจะปรากฏมากกว่าฮอนกฮูกเปล่าวะประมาณนี้ตัว A น่าจะมาบ่อยกว่าตัว Z อะไรเงี้ย เอาแค่เนี้ยเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้ทำอะไรมาก ผมก็นับความถี่ตึ๊ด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 ไปเนาะ เนี่ยก็ Data Set ตรงนี้เนาะ ก็มีทั้งหมด ประมาณ 10 ล้านตัวอักษรแล้วก็ ตัวนี้อันนี้น่าจะเป็น space มั้ง space ปรากฏสัก500,000ได้ แล้วก็มีตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยกอไก่ปรากฏสักประมาณ400,000อันนี้ 20 ก็ตัวอะไรก็ไม่รู้ละ ปรากฏ2,500อะไรเงี้ย ผมก็เอามาแล้วผมก็มาสร้างตารางความถี่ P นี่ P ก็ ว่าแบบแต่ละตัวปรากฏเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วผมก็มาสุ่มสุ่มตามนั้นเลยนะ ได้อันนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะทำยังไง ดูเป็นภาษาไทยขึ้นไหม มันมากขึ้นนิดนึง มันดูไม่เหมือนไทยแต่ว่ามันดู อันนี้มันดูบ้าคลั่งมากนึกออกปะ ที่ลองที่เอาส่องดู อันนี้ดูไม่เหมือนไม่เป็นภาษาไทยใช่ไหม อันนี้มันดู การกระจายของแต่ละตัวมันดู คุณยังอ่านเจอนิด หองอะไรเงี้ยคือมันก็ดูดีขึ้นนิดนึงนิดนึงอ่ะเอาโอเค เอาเป็นว่าสังเกตได้นิดนึงถ้าคุณจ้องมองมันมากพอ แต่โมเดลเนี้ยคือกระจอกจัด คือมันเป็นแบบตัวนี้ปรากฏด้วยความน่าจะเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมแต่จริงภาษาไทยมันไม่ได้แบบตัวนี้ปรากฏด้วยความน่าจะเป็นเท่าไหร่มันมีมากกว่านั้น เดี๋ยววันนี้เราจะทำสิ่งที่เรียกว่า bigram Bigram คือถ้าเรารู้ตัวก่อนหน้าหนึ่งตัว เราจะพยายามทำนายตัวถัดไป เป็นตัวอักษรนะ ถ้าเราเห็นกอไก่ เราก็จะทำนายตัวถัดไปว่าเป็นอะไร โดยดูจากสถิติเนาะสิ่งที่มันทำได้มันจะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเราทำค่อยๆดูเนาะเป็นอันนี้ ดีขึ้นไหมวะ นาลียม ก็ดูหาละพรแลหันหมงอเซมาวิทขอการเทีย คือมันเริ่มอ่านได้แต่ไม่เป็นภาษาแต่น้อยมัน มันไม่ได้ random แบบ completely นึกออกปะ โอเคไหมฮะ เดี๋ยวเราจะทำอันนี้ทำแบบ basic เลยเนี่ย for loop for loop โง่ๆกันนะฮะเนี่ยวันนี้เราทำแค่นี้ โมเดลโง่ๆเรา แต่เดี๋ยวเราสัปดาห์หน้าเราจะทำแบบมีการ training แล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนเรื่องการ training optimization นิดหน่อยด้วย นะก็แต่ว่าโมเดลเราจะเก่งเรื่อยๆ ทีนี้มันเก่งได้ถึงไหนเนาะผมเอา ปลายทางให้คุณดูเรื่อยๆก่อนแล้วกัน อันนี้ผมก็ train ในเครื่องตัวเองอะเนาะมันก็ไม่ได้ เครื่องผมก็ไม่มี GPU train มากแม่งก็ร้อนอะไรเงี้ย แต่ว่า มันก็ค่อยๆทยอยเก่งขึ้นเดี๋ยวผมให้ดู แบบเก่งขึ้นแบบ เนี่ยผมก็เดี๋ยวเราจะได้เรียนไอ้ทอสเทิร์อะไรเนี่ยจะได้หัดใช้ มีกราฟมีอะไร แต่มันเริ่ม ให้ดู ปันทุเมมันดูเด่นกล พระเจ้าลาสเวลอะไรเนี่ยคือแบบเฮ้ย มันเริ่ม มันดูดีขึ้นไหมต่างจากเดิมป่ะ ก็คือแบบเฮ้ยแม่งได้ขนาดนี้เลยวะคือแบบแต่ผมอันนี้ผมเอา10ตัวอักษรมาทายตัวถัดไป เนาะ อันนี้โมเดลกระจอกอยู่นะผมเอาตัวที่มันดีขึ้นมาให้อีก หรืออันนี้อันไหนดีกว่ากันวะอันนี้อาจจะห่วยกว่าเดี๋ยวให้ดูหลายๆอัน คือว่าคุณทำแล้วคุณว่าChatGPT มันจะอันนี้เวอร์ชันแรกมันก็ดีขึ้นแต่ว่ายังอ่านไม่ค่อยได้ใช่ไหมอันเมื่อกี้ดีกว่าใช่ป่ะ แล้วมันจะมีอันที่ใช้ โครงสร้างเหมือนตัว GPT ก็คือไอ้ไฟล์ชื่อ GPT เนี่ย แต่กว่าจะ train ได้ก็เครื่องร้อนนิดนึงแต่ว่า เนี่ยคือตอน train แรกๆก็จะเป็นแบบนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่านไม่ออกใช่ป่ะ ผ่านไป1,000 step เริ่มอ่านได้เหมือนแบบ ผ่านไปอีก1,000 step ก็เริ่มอ่านได้มากขึ้น 4,000 step ท้องแม่ของกรรมการก่อตั้งนั้นเครื่องวางดาวเคราะห์นั้น 5,000 step โดยรายงาน โรงเรียนจังหวัดเสพอทาวังพร้อมกรุงเทพมหานครชั้นวันที่256เฮ้ย คือว่าคืออ่านได้ตั้งแต่ทุนบุรีเจ้าของนคร บ้าจัดคือแบบผมแบบ เออคือคุณเห็นพัฒนาการจากความ random ป่ะ เออแม่งบ้าบ้าจริงว่ะแล้วเนี่ยก็ run ในเครื่องผมเนี่ยผมก็ไปอ่านหนังสือเตรียมสอน แล้วผมก็กลับมาเฮ้ยมันเก่งขึ้นว่ะประมาณนี้เนาะก็แบบ วันนี้เป็นวันที่วิถาการของคัดซึ่งเป็นฝั่งสมิธยังใช้ของรัฐนิวติกแล้วอินิวตะการคอมสำรวจภูเขาได้โอเชีย คือมันก็โอเคมันยังไม่เก่งขนาดที่ว่าแบบถามว่าก็ดู เออ ดูทำได้นี่ปลายทางเราจะได้โมเดลที่มัน พูดเป็นภาษาคนแบบนี้นะครับโดยการ train ไปทีละขั้นทีละขั้นเนาะแล้วเราก็จะเรียนเครื่องมือด้วยว่าข้างใน เราคือเขาทำอะไรคือไม่ใช่เราเราก็ลอกเขามานั่นแหละแต่ว่า ผมไม่ดูโค้ดโค้ดมันแบบคุณดูโค้ดมันก็แบบเออลอกลอก feed forward แล้วก็มาต่อต่อกันดีกว่า ก็ไม่น่ามีอะไรดีกว่า แต่ว่าไอ้ตรงนี้คืออะไรคูณ mask softmax คืออะไรเนี่ย stack สเตอร์อะไรเงี้ยก็ เราคงไม่ได้สอนว่าแบบเรียนคอร์สนี้เสร็จคุณไปแบบสมัครงาน DeepMind ได้เลยเลยไม่ใช่เนอะแต่ว่า คุณก็ควรจะมีพื้นฐาน พวกนี้แหละว่าแบบพอเห็นว่า linear algebra ที่เราเรียนไปเนี่ยมัน เออมันอยู่ในทุกที่อะเนาะเนี่ยอันนี้ผมก็จะ เอามาโฆษณาประมาณนี้ นะครับก็ ปีหน้าเราจะเปลี่ยนเรื่องเพราะว่าใครๆก็ทำเป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็อาจจะเปลี่ยนแต่ปีนี้ก็จะ เราก็ตั้งใจว่าจะใช้ LLM เนี่ยแหละ เป็น ที่ผายทำให้คุณอย่างน้อย อดทนตื่นเช้ามา เสียสละเวลามาเข้าห้องเรียนกับเราเนาะถึงแม้จะดูคลิปได้ เออแล้วจะมาทำไมวะ มาเรียนสดอย่างน้อยก็มีขนมให้กินครับ อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน นะ อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นเรา มาฟาดฟันกันนี้กันดีกว่าเนาะ โอเค ผมก็จะเริ่มจาก ชีตว่างเลยนะเราค่อยๆไล่ทำไปเนาะบางส่วนผมก็จะชีตว่างมากไม่ได้ เช่น ไอ URL อะไรต่างๆนี่ผมก็คงจำไม่ได้ ผมก็ต้องแบบแอบมากรอบๆบ้างนะครับ แต่ว่าที่เหลือเราค่อย ค่อยๆทำไปนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำ bigram กันก่อน